339ก็เกือบแสนบาท 8-9 หมื่นบาท 8-9 หมื่นบาทผมพาญี่ปุ่นมาตีกอล์ฟได้ทุกอาทิตย์เลย นะแล้วอยู่ดีกินดีด้วย นะเพราะฉะนั้นมีใครไม่อยากมาทุกคนก็อยากมาเพราะฉะนั้นคุณก็ดูดเงินเข้ามาได้เงิน pension fund ของเขาก็มาอยู่ที่เมืองไทยแต่นี่ไปอยู่ที่ญี่ปุ่นนะเพราะฉะนั้นหลายคนก็เริ่มมองทางนี้นะฮะ dealing with technology ตอนนี้เราก็เริ่มหามาสนใจเรื่อง nano technology เรื่อง green technology นะฮะไอ พลังงานไฟฟ้าหรือพลังงานทดแทนเนี่ยตอนนี้เริ่มมาเยอะขึ้นแล้วก็ต้นทุนก็ถูกลงถูกลงนะผมมีเพื่อนคนหนึ่งกำลัง ได้ BOI จดลิขสิทธิ์ทำเรื่องแบตเตอรี่ที่สามารถใช้กับรถยนต์ที่ประเภทชาร์จภายใน1ชั่วโมงเต็มหรือแบตเตอรี่ที่สามารถเก็บได้นานไม่มีวันหมดอายุแล้วก็ใช้แผงโซลาร์เซลล์เพราะฉะนั้นหลายๆแห่งหลายๆโรงแรมก็เริ่มติดตั้งไอ้ไฟสนามด้วยไอ้แบตเตอรี่ชุดนี้ นะเพราะฉะนั้นพอติดปุ๊บไม่ต้องไปเดินสายให้ยุ่งยากนะตกกลางคืนปุ๊บ มันติดนะไฟก็ติดสว่างแล้วก็เดี๋ยวนี้หลอดไฟที่สว่างกว่าหลอดไฟธรรมดาก็คือหลอดอะไรครับ LED นะไอ้ไฟ LED เดี๋ยวนี้สว่างมากแล้วก็ประหยัดไฟมากกินไฟน้อยนะอยู่ได้ทั้งคืนนะผมกำลังขอซื้อเขามาติดตั้งที่บ้านไม่ต้องเดินสายให้ยุ่งยากไม่ต้องเปลี่ยนหลอดนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องของเทคโนโลยี Natural Resources การเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติทำให้ โลกเราร้อนขึ้นตอนนี้เราถึงต้องมีโครงการรณรงค์เรื่องอะไร Seven Green เรื่องการGreen Technology หรือ Green Tourism นะฮะแล้วก็สุดท้ายก็ฝากพวกเราว่าผู้บริโภคนอกใจเปลี่ยนใจบ่อยเปลี่ยนใจทุกวันโดยเฉพาะยิ่งพวก Gen Y กับ Gen Z นะพวกผมคือผมถือว่าพวก Baby Boom พวกเกิดหลังสงครามใหม่ๆนะฮะไอ้พวกที่อายุ40กว่าเรียกว่าพวก Gen X นะฮะตอนนี้ไอ้พวกที่ Gen Y คือพวกที่ต่ำกว่า30นะฮะไอ้พวก Gen Z คือพวกที่ประมาณต่ำกว่า18 10 16นะพวกนี้ไปเร็วมากพวกนี้นิ้วเขาเนี่ยเร็วกว่าเรานะอีกหน่อยพวกนี้นิ้วล็อกหมดเพราะว่าอะไรครับมันเล่น SMS มันส่งกันทีเร็วมากเลยตุ๊ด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 นะฮะไอ้เรากว่าจะจิ้มทีละคำทีละคำนะเพราะฉะนั้นอีกหน่อยนะผู้บริโภคเปลี่ยนแปลง พอเปลี่ยนเราต้องตามเขาให้ทันนะฮะแล้วเราจะจับตลาดกลุ่มเหล่านี้ซึ่งกลุ่มนี้ก็คืออีก10ปีข้างหน้าก็จะเป็นลูกค้า นะฐานสำคัญของพวกเรานะครับ ด้วยเหตุนี้ผมถึงสรุปสั้นๆว่าในศตวรรษใหม่เนี่ยมันมีอยู่7แนวทางที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแนวโน้ม7ประการประการที่1ก็คืออินเทอร์เน็ตกลายเป็นตัวกดดันที่ทำให้องค์กรต้องปรับตัวเพื่อความอยู่รอดเดี๋ยวนี้คงไม่มีใครบอกผมนะในห้องนี้ว่า โรงแรมหนูยังไม่มีอินเทอร์เน็ตให้ลูกค้าใช้เลย นะก็เรียกว่าเชยเลยนะฮะเพราะฉะนั้นอินเทอร์เน็ตกลายเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับพวกเราทุกคน นะฮะสองกลไกทางการตลาดและการเข้าถึงลูกค้าเปลี่ยนไประบบพ่อค้าคนกลางจะค่อยๆหายใช่ไหมเราไม่ต้องใช้เอเย่นต์แล้วถ้าเรามีระบบเว็บไซต์ที่ดีมีระบบออนไลน์ที่ดีลูกค้าจากทั่วโลกที่ไหนก็ได้ก็สามารถที่จะ login เข้ามาเราไม่ต้องไปเสียค่าคอมมิชชั่นให้กับพ่อค้าคนกลางหรือเอเย่นต์นะนี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอำนาจการซื้อไปอยู่ที่ลูกค้าลูกค้า เป็นคนกดปุ่มรีโมทคอนโทรลเนี่ยถ้าเราเอาใจเขาไม่ดีเขาสวิตช์ไปหาคู่แข่งคุณทันทีเลยก็ไม่ต้องรอเพราะว่าสินค้าคุณภาพใกล้เคียงกันหมด นะครับข้ามถนนไปทีเดียวเขาได้หมดเลยนะฮะ คู่แข่งก็เปลี่ยนรูปโฉมไปนะลูกคู่แข่งเราก็เปลี่ยนนะเราก็เจอพวกสหประชาชาตินะเราเจอพวกคู่แข่งที่มาจากทุกชาติทุกภาษามาดังนั้นเราจะต้อง เข้าใจคู่แข่งของเราให้มากกว่านี้ นะลักษณะของเครือข่ายหรือเรียกว่าโซเชียลมีเดีย2 ปีนี้มาแรงมาก นะฮะโรงแรมไหนยังไม่มีเว็บยังไม่มี Twitter ยังไม่เคยใช้ Facebook ก็ต้องลองหัดไปใช้บ้างเพราะ Facebook เนี่ยถ้าคุณหาคนที่ใช้ Facebook เป็นเก่งๆเนี่ยภายในเวลาไม่ถึง1อาทิตย์คุณสามารถมีสมาชิกเป็นหมื่นคนได้ นะแล้วเวลาคุณส่งข่าวไปจึ๊ดเดียวเท่านั้นเองนะมาไปหมดทั้งหมื่นทั้งแสนคน นะเป็นเครื่องมือสื่อสารที่ดีกว่า SMS ดีกว่าอีเมล นะครับเพราะว่ามันคุณเข้า Facebook มันก็วิ่งไปที่อีเมลคุณอยู่ดีเพราะฉะนั้นพอคุณเปิดอีเมลเขาจะรู้ทันทีมีคนส่งข้อความมาให้คุณคุณคลิกไปปั๊บปุ๊บมันเข้า Facebook คุณปุ๊บมันมีรูปมีอะไรให้ดูเสร็จหมดนะฮะอันนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดนะผมแก่ขนาดนี้ผมต้องไปเรียนวิธีการใช้ Facebook ไม่ Facebook ผมยังมีแฟนตั้ง 2,000 กว่าคนซึ่งส่วนใหญ่คือลูกศิษย์นะฮะ <coughs> การจัดซื้อผ่านทางอินเทอร์เน็ตก็เตรียมเปลี่ยนกฎเกณฑ์อย่างไร้ขีดจำกัดนะฮะการจัดซื้อเราก็ใช้ e-auction ใช้ e-procurement เยอะขึ้นเพราะเราสามารถซื้อของได้ถูกลงนะฮะและ สุดท้ายแนวโน้มที่เกิดขึ้นตลอดที่เป็นเหตุผลที่ทำไมพวกเราต้องมานั่งนะ อบรมนั่งพัฒนาตัวเองก็เพราะว่าองค์ความรู้จะกลายเป็นทรัพย์สินที่มีค่าและเป็นตัวกำหนดความได้เปรียบในการแข่งขัน นะถ้าเรานั่งอยู่เฉยๆเอ้ยไม่ต้องไปอบรมหรอกเรียนรู้ไปทำไม เราก็จะถอยหลังเข้าคลองไปทุกวันนะเพราะฉะนั้นเราต้องมาอัปเดตนะอัปเดตข้อมูลใหม่ๆเผื่อมีอะไรใหม่ๆให้เราได้รับทราบไปปรับปรุงนะครับ การตลาดนะฮะทีนี้ก็มาถึงเรื่องว่าทำไมเราต้องมาเข้าใจเรื่องการตลาดทำไมการตลาดจึงกลายเป็นหัวใจสำคัญของธุรกิจเกือบทุกธุรกิจแม้กระทั่งธุรกิจการเมืองนะฮะก็เพราะว่ามันหมายถึงการดำเนินกิจกรรมทางธุรกิจซึ่งมุ่งที่จะเคลื่อนย้ายสินค้าหรือบริการจากมือผู้ผลิตไปสู่มือผู้บริโภค นะและเพื่อตอบสนองความต้องการผู้บริโภคให้ได้รับความพอใจนี่คือสิ่งที่ คำจำกัดความของ AMA หรือ American Marketing Association นะครับนะและนี่คือหน้าตาของกูรูฟิลิป คอตเลอร์ที่เป็นปรมาจารย์ทางด้านการตลาด นะที่เขาบัญญัติขึ้นมา ผมเชิญ ท่านมาเมืองไทยเมื่อ 3-4 ปีที่แล้ว นะค่าตัวท่านถูกมากมาบรรยายแค่ ครึ่งวันท่านชาร์จผมแค่ 45,000 เหรียญ นะ2 ล้านกว่าบาท สมัยที่ 45 บาท นะฮะเพราะฉะนั้น ปีนี้เลยไม่เชิญแล้วนะเพราะว่าเศรษฐกิจยังไม่ค่อยดี นะ อันนี้ก็เป็น ก็เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้น การตลาดจริงๆ คืออย่างนี้ Service Provider ในอุตสาหกรรมก็มีพวกโรงแรมมีพวกผู้ให้บริการทั้งหลายแหละ นะฮะสิ่งที่ท่านให้บริการคือให้บริการห้องพักให้บริการร้านอาหารให้บริการการท่องเที่ยวคือ Service เพราะว่าสินค้าเราคือนามธรรมนะเราจับต้องไม่ได้นะในตลาดก็จะมีกลุ่มผู้ซื้อ ซึ่งคือ tourist หรือผู้ที่นักท่องเที่ยวทั้งหลายแหละสิ่งที่เขาจ่ายค่าตอบแทนค่าบริการคุณก็คือเงิน นะจบนี่คือการตลาดในยุคแรกสุดปี 50 นะฮะ ต่อมาพัฒนาการการตลาดบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ ถ้ามีโรงแรมเยอะขึ้น เราจำเป็นต้องให้ลูกค้ารู้จักเราต้องทำยังไง ก็ต้องมี Marketing Communication เรียกว่าสื่อสารการตลาดก็คือโฆษณาประชาสัมพันธ์นะฮะทีนี้โฆษณาประชาสัมพันธ์มันเป็นการสื่อสารทางเดียว ท่านที่เคารพแล้วท่านรู้ได้ไงว่าเขาได้รับสารของคุณ รู้ได้ไงว่าเขาชอบโรงแรมคุณนะเพราะฉะนั้นวิธีเดียวก็คือ เมื่อเทคโนโลยีก้าวหน้าขึ้นไป ท่านจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้วิธีการทำ feedback นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ทุกโรงแรมเกือบจะเรียกได้ว่าทุกโรงแรม นะคุณจะมีแบบสอบถาม เสียบอยู่ในห้อง แต่ถามว่ามีลูกค้ากี่คนที่ยอมกรอกให้คุณ เพราะฉะนั้นเสียบเข้าไปเหอะไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ไหมตอนที่ลูกค้าจะ check out ท่านหยิบอันนั้นน่ะให้ลูกค้าระหว่างที่กำลังรอเราเคลียร์บิลนะคะระหว่างที่รอมันก็ต้องยืนรอตรงนั้นอยู่แล้วอย่างน้อยๆก็5 นาที นะระหว่างที่เช็คว่าคุณกินอะไรในห้องในตู้เย็นหรือยังคุณขโมยอะไรของผมไปหรือเปล่านะระหว่างที่เช็คอยู่คุณบอก ช่วย would you please นะ just fill in this form นะ fill in เสร็จกูก็มีของชำร่วยเล็กๆน้อยๆอาจจะเป็นพวงกุญแจรูปนะ สัญลักษณ์พัทยานิดหน่อยให้เขาอันนึงก็ไม่กี่ตังค์เพื่ออะไรซื้อข้อมูลเขา ให้ก็กรอกชื่อที่อยู่เบอร์อีเมลเบอร์มือถือ เบอร์โทรศัพท์นะคุณมาพักกี่วันนะความพึงพอใจ overall เป็นยังไงนะห้องพักความสะอาดในห้องพักคุณให้เรตติ้งยังไง อาหารของโรงแรมเราคุณให้เรตติ้งอะไรคุณชอบกินอาหารประเภทไหนซีฟู้ดนะหรือพวกเนื้อพวกvegetarian หรืออะไร คุณให้กรอกไปเรื่อยๆนะพอกรอกเสร็จคุณก็เช็คบิลเสร็จพอดี ก็ให้เขารูดจ่ายตังค์อย่างเงี้ยคุณจะได้ข้อมูลจากลูกค้าทุก คน แต่เราไม่ค่อยทำ เราไปเอาใบแสดงความคิดเห็นเสียบอยู่ในห้อง แล้วไม่เคยมีลูกค้าคนไหนตอบหรอก ยกเว้นลูกค้าต้องการ complain จริงๆ เขาถึงจะหยิบมาแล้วก็กรอก ซึ่งก็จะได้แต่ negative comment ใช่ไหมเพราะฉะนั้นทำยังไงคุณถึงจะให้ได้ทั้ง positive comment และ negative comment positive comment กูก็มาพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้น negative comment กูก็มาแก้ไอ้ข้อจุดบกพร่อง นะเปิดฝักบัวน้ำไม่ไหล ฝักบัวบ้าอะไรเปิดมามีน้ำไหลมาเส้นเดียวฝักรูตันหมดอะไรเงี้ยเราก็จะได้รู้ว่าห้องไหนเป็นยังไงบ้างนะเลยปรับปรุงนี่คือสิ่งที่ผมเรียกว่าการตลาดในยุคปัจจุบันนะครับ การขบวนการวางแผนทางการตลาดมันก็ไม่มีอะไรมากนะฮะถ้าทุกท่านที่เรียนเรื่องการตลาดมาก็คงจะบอกได้ว่านี่คือ4ขั้นตอน 1ท่านจะต้องประเมินสถานการณ์ สถานการณ์ของท่านเป็นยังไงบ้างขณะนี้ สถานการณ์เป็นยังไงก็คือเราเข้าสู่อะไรครับพวก PEST หรือพวก SWOT นะฮะ หาจุดแข็งจุดอ่อนหา โอกาสและอุปสรรคนะฮะอะไรอย่างนี้แล้วก็ศึกษาเรื่อง PEST ด้วยเรื่องของpolitical นะการเมืองเป็นยังไงบ้างเรื่อง economic เป็นยังไงบ้างนะฮะแล้วก็เรื่องเทคโนโลยีเป็นยังไงบ้างอย่างนี้เป็นต้น